พี่น้องคะวันนี้นะคะเราขอมาเปิดสำหรับมี FC ท่านหนึ่งพี่น้องคะเพิ่นได้เผยถึงเรื่องเล่านะคะ เผยถึงเรื่องราวว่าอ่ากว่าอาอายจะมาแบบก้าวขาเขามาอยู่ในองค์กรเสียงวิหคเนี่ย ผ่านอะไรเข้ามาแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง จนตั้งแต่วันแรกนะคะ ที่ก้าวเข้ามาจนถึงปัจจุบันว่าเป็นยังไงพี่น้องคะพอเราได้ไปฟังได้ไปอ่านเนาะก็คือว่าโอ้โห แฟนคลับท่านนี้คือแบบเพิ่นบอกออกมาได้ดีมากๆเลยและการรู้สึกว่าเพิ่นแบบรักเอ็นดูอีหลามากๆเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละก่อนที่สิเข้าเรื่องเนาะขอเว้าก่อนว่าอาอายสกุณาพรช่วงนี้พี่น้องคะ คือปังคักปังแน่แท้แล้วคือคนให้การตอบรับให้การสนใจมากหน้าหลายตากันอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับแต่ละคนเข้ามานะพี่น้องคะคือแบบโอ้ย มีแต่คนดีๆ มีแต่พลังบวกที่เหนียวแน่นมากๆเลยสำหรับเด็กคนนี้ ไม่ว่าจะเป็น FC จากทางไหนก็ตามนะคะ พี่น้องคะรู้สึกว่าเหนียวแน่นจริงๆ นี่แหละวันนี้นะคะเราก็มาเปิดว่าเออเนี่ย แฟนคลับเผยวินาทีครั้งแรกที่อีหลาเข้ามาหาจนถึงปัจจุบันว่าเป็นอย่างไรนี่ค่ะพี่น้องคะแต่กะขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณรูปภาพสวยๆแล้วก็อ่าเป็นอ่าเป็นโพสต์ของพี่นิตยาพรด้วยนะคะที่ออกมาเผยออกมาพูดให้เราได้เห็นได้ชมกันนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือเป็นอ่ารูปนะคะที่อายสกุณาพรเนาะทำการร้องเพลงของอ่าพี่ยุ้งอิงนะคะพี่น้องคะอ่าและกับบอลนุก็เห็นคลิปนี้เนาะเป็นคลิปแรกหรือเปล่า หรือเปล่าอ่าอันนี้ยังไม่แน่ใจเนาะแต่ว่านี่ค่ะ เป็นคลิปที่แบบแจ้งเกิดน้องนั่นเองพี่น้อง รู้สึกว่าเขาก็ได้ฟังกันแล้วนะพี่น้องเนาะสำหรับใครที่เป็น FC เนาะตั้งแต่ช่วงที่เขามาตั้งแต่บอสนกไปรับเขามานะคะ พี่น้อง ถ้าใครได้เห็นจะรู้ว่าเด็กคนนี้น่ะ แค่ร้องแบบยังไม่มีครูไม่มีแบบท่านเดี๋ยวมีครูเดี๋ยวมีคนสอนเดี๋ยวมีคนแบบพัฒนาการเต็มที่น่ะ ยังขนาดนี้อ่ะพี่น้องคะแล้วทุกวันนี้คือแบบมีทั้งคนสอนคน support คนยังก็ตามแล้วน้ำเสียงคือแบบรู้สึกว่าก็มาไกลเหมือนกันกับตัวน้องกับอ่าเรื่องต่างๆ ในร่างกายน้องนะคะพี่น้องคะอ่าเดี๋ยวขอเปิดคอมเมนต์นะคะ เปิดคอมเมนต์จากพี่นิตยาพรเนาะเดี๋ยวมาพูด บอกว่าจังซี่พี่น้องคะเพิ่นบอกว่า จากเด็กน้อยที่อาศัยอยู่กับปู่กับย่าอยู่ในป่ามั่นเพิ่นว่าสู่ซุปตาในวันนี้ คนตอนนั้นนะคะตอนที่ก้าวเข้ามาเนาะแววตาน้องนะคะ ดูเศร้าๆบอมีแต่ความสดใสบอมีแม้แต่ความสดใสเลย ตอนนี้ก้าวเข้ามาอีหลาผ่านจุดนั้นมาแล้วนะลูกอ่ามีแต่ความสุขความสดใสความร่าเริง และยังคอยสร้างความสุขสร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้าง ต่อไปนี้ขอให้อีหลามีความสุข คอยดูแลพ่อจ๋าผู้ให้ชีวิตใหม่ด้วยนะคะลูก รักนะอาอายสกุณาพร นี่แหละค่ะพี่น้องคะถ้าบอกถึงว่า อ่าตั้งแต่เข้ามาเนาะอีหลามีความสดใส มีความสดใส มีความร่าเริง มีความสนุกสนาน อันนี้จริงๆ พี่น้องคะเพื่อนเบาถือแห้ง เพราะว่าตั้งแต่อายเข้ามาคือมีความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ความน่ารัก ความทะเล้น ความดื้อ ความซนอ่าพี่น้องคะคือแบบเข้ามาอย่างเห็นได้ชัดเลยในการเปลี่ยนแปลง แล้วที่สำคัญคือ ใบหน้ารอยยิ้ม สีพงสีผิว ความอวบอิ่มของใบหน้า อันนี้ก็คือเข้ามาตามๆกันเลย ใคร อ่าใครอยากลองเปรียบเทียบดู สามารถได้เปรียบเทียบได้นะคะพี่น้องคะสำหรับอ่าไปหาดูเลยสำหรับอ่าเป็นคลิป หรือเป็นรูปภาพตั้งแต่วันแรกที่อีหลาเข้ามา แล้วกับภาพปัจจุบันมาเปรียบเทียบดูกันเลยว่าเป็นยังไง พี่น้องจะตกใจพี่น้องคะทุกคนที่ติดตามน้องใหม่ๆเนาะจะตกใจว่าโอ้โห อีหลาอาอายสกุณาพรคือมาไก่แห้ง มาไกลจริงๆ จากเด็กผิวคล้ำผิวดำอยู่ปลาอยู่มั่น จนมั่มหอดมือนี้เป็นซุปตาโตหน่อยสง่างาม พี่น้องคะเนี่ย ถือว่าแบบโอ้โห มาไกลมากๆอายสุณพร ถึงจะไกลยังไม่สุด แต่ก็เกือบจะสุดที่จะถึงเส้นชัยแล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง ถึงเรื่องราวต่างๆของเด็กน้อยผู้นี้ แล้วทีนี้เนาะอ่าต่อมาอ่าอันนี้ก็เป็นกอดแรกหรือเปล่าสำหรับ พ่อจ๋ากับลูกจ๋าพี่น้องคะเนี่ยน่าจะเป็นกอดแรกแหละเพราะว่าพ่อจ๋าก็ไปหาอีหลาเนาะอยู่บ้านนี่ค่ะพี่น้องคะอีหลาก็คือแบบโอ้โห ดีใจฟ้าวแล่นไปกอดพี่น้องคะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก อันนี้ก็คือเป็นวันที่น้องเข้ามาอยู่ในวงเนาะเนี่ยพี่น้องคะแล้วอ่า คนในวงคนในองค์กรเพิ่นก็ให้การตอบรับน้องดีมากๆเลย แล้วอ่าพี่นิตยาก็ออกมาคอมเมนต์ออกมาโพสต์อีกบอกว่าก้าวแรกของอีหลาตอนเข้ามาในอ้อมกอดของพ่อจ๋าและพี่ๆบ้างในองค์กรสิบหกวันแรกก็ได้รับการต้อนรับจากแม่ในวงในแบบอย่างล้นหลามมาก ทุกคนในวงคือรักน้องเมตตาน้องอบอ้อมอารีน้องมากๆเลย ตลอดจนถึงทุกวันนี้ขอให้อีหลานะคะ นึกถึงวันนี้และจำวันนี้ไว้นะลูก นี่คือวันที่แม่ๆทุกคน แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเข้ามาหาหนูเข้ามาดูหนู แล้วน้ำตาไหลกันแทบทุกคนขอให้หนูรักษาความน่ารัก และการรักษาความดีไว้เด้อลูก อยู่กับพ่อจ๋าแบบนี้เป็นนานๆนะอายสกุณพรลูกพ่อนกพงศกรนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแฟนคลับ เพิ่นเว้าถึงอายสกุณพรได้ดีแห้ง ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามนะคะพี่น้อง แล้วคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือแบบอื้อหือ เอฟ ซี อาร์ ไอ สกุณาพรมาเหนียวแน่นคักแท้พี่น้องค่ะทราบไปเบิ่งแต่ละแพลตฟอร์มต่างๆ เอฟ ซี สกุณาพรคือเหนียวแน่นสุดๆ พี่น้อง เหนียวแน่นเป็นกันเอง อ่าแบบว่า อายรักใครรักตาม ใครทำข่าวน้องใครพูดคลิปน้อง ก็พร้อมที่จะ support ในการที่แบบว่าอ่าในการที่เราเนาะได้เอาข่าวน้องมาพูดกันกับว่าเออเนี่ยขอบคุณอ่าซาวพลอยเด้งสิพี่น้องคะที่เอาข่าวน้องมาเว้าสู่ฟังเนี่ยแม่ก็บ่เห็นดอกอ่าพี่น้องเพราะว่าลางคนผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่านำบ้านเฮาก็จังว่าแหละเพิ่นก็ฮักเพิ่นก็ รักอีหลาแต่เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเออเนี่ยวันนี้มีข่าวนี้มานะวันนี้มีแพลตฟอร์ม วันนี้มีอย่างนี้อย่างนี้มานะเพิ่นก็อาจจะแบบว่ายังไม่แบบว่าเก่งในเรื่องของโซเชียลเท่าไหร่เนาะเฮาก็พอได้อัดข่าวเว้าข่าวของอีหลาให้แม่ๆเพิ่นได้เบิ่งกันนะคะพี่น้องเนี่ยถึงเรื่องเล่าเนี่ยมี FC อ่ะขอเปิดคอมเมนต์จาก FC เนาะเพิ่นบอกว่าน้องน่ะน่ารักมากไม่เคยพูดเสียหายให้กับวงไม่เคยพูดอะไรไม่ดีให้กับวงเลยแล้วสำรวมมากอายสกุณพรน้องไม่เคยด่าไม่เคยว่าใครเลยพูดตลกตลกน่ารักสำหรับเด็กคนนี้แล้วที่สำคัญคือเพื่อนบอกว่าน้องดังแล้วแบบว่าดังแล้วยังให้การแบบให้การแบบว่ารัก FC คือดีมากๆคือจังว่าถ่ายรูปต่อคิวถ่ายรูปสิเนี่ยพี่น้องคะอาอายคือถ่ายรูปต่อแบบว่าอ่าให้แม่ต่อคิวจนเบิดทุกคนพี่น้องนี่แหละไม่บ่นว่าเหนื่อยแม้แต่สักคำเดียวพี่น้องคะอ่านี่แหละถึงเรื่องราวน้องเก่งมากค่ะคุณนะพ่อลูกมีบุญพ่อลูกมีบุญเท่าถึงการได้มาเจอกันชาติปางก่อนอาจเป็นพ่อลูกกันมาก็ได้นะคะอ่าพี่น้องคะใครจะไปรู้เนาะตั้งแต่ชาติบางปางก่อนน่ะเขากับบ่ฮู้ดอกว่าอ่าบอนกลูกลูกจ๋านี่เคยเป็นพ่อลูกกันมาก่อนบ่เออเขากับบ่รู้เด้อพี่น้องเนาะแต่กะซุมื้อนี้ก็เป็นพ่อลูกกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับบอนกพงศกรแล้วก็ลูกจ๋าเป็นพ่อลูกบุญธรรมที่อยู่ในความดูแลของบอนกพงศกรที่รับอีหลาเข้ามาเป็นลูกบุญธรรมจนแม่ๆทุกคนต่างตกหลุมรักกันซุมื้อนี้แล้วที่สำคัญคือต้องขอบคุณคุณปู่คุณย่าเนาะของอาอายสกุณพรที่คอยดูแลคอยเลี้ยงคอยประคบประหงมอีหลาจนมาฮอดซุมื้อนี้จนเป็นซุปตาตัวน้อยจนเป็นที่รู้จักในทุกวันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักอีหลาค่ะพี่น้องคะนี่แหละมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าถึงความแบบว่าอ่าน่ารักเนาะแล้วก็แฟนคลับพูดถึงอีหลาว่าอย่างนี้นั่นเองพี่น้องคะสำหรับวันนี้โอ้พี่น้องข้อแห้งสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาเบาเรื่องราวอาจุนพรอีกครั้งนะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ